ตื่นสวยพี่น้อง แดดส่อง โอ้น ชีตะเวนขึ้นสูงแล้วพุ่นเห็นบ่ น่าเห็นบ่พี่น้อง ตัวนี้แบบ ใหญ่กว่าเก่าหลาย ใหญ่กว่าเก่าหลายตัวนี้ ใหญ่กว่าเก่าหลาย นี่ ว้าวว้าวบายอีกแล้วบายอีกแล้ว ป้า เพิ่นคือแบกอัน อันใหญ่แท้แบกขี้กระเดือนตัวใหญ่แท้ เมียก็บ่ตื่น นอนได้นอนดี Khamseng ว่า มาได้ Khamseng ว่า เพิ่นนึ่งข้าวแล้ว มาบ่ทันเอานึ่งข้าว สบายดีพี่น้องกทักทายสบายดีเนาะ พ้อกันยามเช้า ตื่นสวย ตื่นสวยพี่น้อง แดดส่อง โอ้นชีตะเวนขึ้นสูงแล้วพุ่นเห็นบ่ จนแดดส่อง หากะตื่น จนแดดส่องถีบเลย ตื่นสวยกบหลุดเบิด ใส่เบ็ดกบไว้พี่น้องมื้อวานนี้เนาะ แลงวานนี้ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเลาะยามเบ็ดกบ ตื่นสวยพี่น้อง ปกตินี่ถ้าตื่นสวยแบบนี้กบมันมันมันสิหลุดเบิดพี่น้อง กบมันสิหลุดว่าซั่นซะ ยามกลางวัน อันนี้ พี่น้องถึกถึกถึก อ้าว ถึกเสยพี่น้อง แป๊บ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  ถึกเสยถึกเสย นี่ ซัมโปมือนี่พี่น้อง โต กบหน่อยเนาะ อันนี้ใช้อยู่ทางพี่น้อง เพราะว่า Khamseng เห็นมันโตนขึ้นโตนลง น่าจะบ่แม่นตัวนี้มั้ง คือว่าตัวบักใหญ่เติบ ขนาดคนเดียวเด้อนี่พี่น้อง เพราะว่าเขาเขาไปหน้าเขานะ เขาตื่นสวยปานใด เขาเขาบ่ลักเอาเสย ไป หลังแรก หมานอยู่เด้ ยามเช้าอากาศจะยังบ่ทันได้ร้อนเนาะ อากาศยังเย็นเย็น Khamseng มักเป็นหวัดพี่น้อง มาเบิ่งมาย่ำแบบ ยาวนำกันเลยพี่น้อง สิหมานหรือบ่หมานเนาะ เมื่อคืนนี้ได้อยู่สี่ห้าตัวเนาะยาม เดี๋ยวมาเบิ่งตอนตอนเช้าเนาะ สิเป็นจั่งใด หลังนี้เป็นจั่งใดหลังนี้ หลังนี้บ่ถืก หลังนี้หลังนี้ก็เผาอยู่เมื่อคืนนี้ อู้ หลุดบ่วะ นี่มันกินแล้วนี่ อื้อ บ่ออก บ่ออก อยู่ในอีกพี่น้องสองหลัง ถืกบ่ถืกบ่ นั่น ถืกอีกแล้วพี่น้อง ถืกอีกแล้ว โอ้ยมีแต่กบแบบ รุ่นเดียวเลยพี่น้อง นี่ แต่กบรุ่นนี้พี่น้อง ใส่น้ำปลาเข้า แน่ ตัวที่สองพี่น้อง เมื่อคืนนี้ฝนคือสิตกสิตกอยู่เลยแต่มันบ่ตกพี่น้อง หาหลังเลยพี่น้อง หาหลังได้สองโต มื้อนี้น้ำน้ำก็แห้งลงไปอีกพี่น้อง เดี๋ยวตอนแรกนี่ ใส่อีกนี่ก็ แฮ่งถูกถ้าถ้าฝนบ่ตกนะ เพราะว่ามันมัน แฮ่งแดดแฮ่งถูกพี่น้องใส่เบ็ดกบ ถ้าฝนตกแล้วใส่บ่อยากถูก ใส่นำป่าข้าวนี่แหละ คันใส่นำ ร่องนำห้วยน่ะ บ่ถูกพี่น้องยามนี้ กบมันยังบ่ทันได้ลงห้วย อู้อยู่นี่บ่ถูก บ่ถูกหรือหลูดพี่น้องอู้ย เบิดเลย เหยื่อยังนิดเดียว โอ้โห ท้องฟ้างามคัก ไป นั่งนี่ขี้กระเดือนยังคือเก่า ขี้กระเดือนบ่เบิดพี่น้อง นั่งนี่คือเลยเพราะว่ามันเป็น อัน เงาไม้ เข้าไปเฮ้ๆได้ถึงแล้ว ถึงแล้วพี่น้องถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว เห็นรังมันตีง แม่นโลดแม่นโลด นานเห็นบ่พี่น้อง ตัวนี้แบบ ใหญ่กว่าเก่าหลาย ใหญ่กว่าเก่าหลายตัวนี้ ใหญ่กว่าเก่าหลาย นี่ มันต้องแบบนี้พี่น้องเอ้ย แบบนี้ หมานอยู่เด้ ไป ลุ้นหลังต่อไป ตัวนี้ตัวใหญ่เติบพี่น้อง อยู่นี่นะคือขนาด เนี่ย คืองูอะครับอยู่ใน นี่อยู่นี่คือเป็นคือแต่ว่าบ่ถืก เมื่อคืนนี้ก็บ่ถืก มื้อนี้บ่รู้ว่า มื้อนี้ก็บ่ถืก นี่ มันเป็นป่านะ จับอยู่นี่ บ่รู้ว่าถืกหรือบ่ อยู่ใน มันเป็นป่าแบบ กบคือสิอยู่น่ะ ฮะบ่ถืก โอ้ นั่นพี่น้อง ว้าวว้าวบายอีกแล้วบายอีกแล้ว ป้า เพิ่นคือแบกอัน อันใหญ่แท้แบกขี้กระเดือนตัวใหญ่แท้ คือแบกขี้กระเดือนตัวใหญ่แท้พี่น้องเอ้ยตั้งกล้องก่อน นี่ เบิ่งขี้กระเดือนกับโตมัน กินได้เสยหมานพี่น้องตัวที่เท่าไรล่ะ บ่ฮู้ตีเท่าไหร่ล่ะ ตัวที่สี่หรือตัวที่ห้าฮะ ที่ได้บ่ได้ใส่แบบนี่นำแบบนี้ ลองใส่ซื่อๆหั้นน่ะว่ามันสิถูกหรือบ่คันมันถูกก็ จั่งใส่ใหม่เนาะใส่คักๆ อยู่นี่นี่มีมีมันเบิดเดะอยู่ป่ามัน Khamseng นี่ แต่ว่าแถวนี้บ่ได้ทันได้ ตัดหญ้า ป๊าดพี่น้อง เห็ดปวกเห็ดปวก เห็ดปวกไก่น้อยพี่น้อง เห็ดปวกไก่น้อย บ่แม่นเห็ดปวกใหญ่เด้อพี่น้องเห็ดปวกไก่น้อยเห็ดปวกน้อยๆ เบิ่ง นี่ แซ่บแซ่บแกงนี่ หอม แซ่บกว่าเห็ดปวกใหญ่ โอ้ มีไปเบิดพู้ โอ้ขาวไปเบิดพู้ โอ้ นี่ นี่เบิดปาโตพี่น้อง โอ้ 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 พี่ พี่ นี่มาเบิดพี่ โอ้ ฮอดหันเนาะฮอดแต่หันพี่น้องหลายแฮงอีหลี โอ้เห็ดปวกใหญ่บ่ออก บ่ได้ชวนน้องรัฐมาเก็บไปแกงเนาะพี่น้องเห็ดปวกตัวเนาะ เบิดแหละพี่น้องยามเบ็ดเบ็ดสิบอ่าสิบเจ็ดหลังเนาะ ยามเบิดไปที่เรียบร้อย เบิ่งน้องรัฐตื่นแล้วบ่ บ่ได้ชวนเพิ่นเก็บเห็ดปวกไก่น้อยไปแกงกิน หามัน ตอนแลงจั่งใส่หลายๆพี่น้องเอ้ย ใส่บ่หลาย ใส่บ่เบิด นี่ คือบ่มานึ่งข้าวปานนั้น เอ้า กบกบกบเอ้า เอ้า ไปไสล่ะ สี่โตคือเก่า ได้สี่โตได้สี่โต เมียก็บ่ตื่น นอนได้นอนดี Khamseng ว่า มาได้ Khamseng ว่า เพิ่นนึ่งข้าวแล้ว มาบ่ทันเอานึ่งข้าว เดี๋ยวนึ่งข้าวก่อนพี่น้อง จั่งใดเพิ่น ตื่นแล้วเพิ่นอยากเด้อ หาหมอก็บ่ได้ละ ล้างฝาหม้ออีกก่อน ได้สี่โตมื้อเช้านี่ คือเก่าอีก แต่ว่าถูกเด้นี่ทางมัน
ใหญ่
ลังแรก <laughs> บ่ น้อยกว่าหมู่ เพราะว่าเมื่อคืนนี่ก็อันนั้นคือกันได้พี่น้องเอ้ย มีตัวใหญ่ตัวดำๆตัวหนึ่งตัวสีใหญ่นี่ กันนั่นก็ตัวน้อย เบิ่งข้อยสิให้เบิ่งตัวนี้ทางจักตัวใดวะตัวนี้น้อยประมาณนี้ แย้งแย้งแย้งอยู่คนเที่ยวของสาวเขาเขาคือสิบ่อยากลักดอก ตัวส่ำนี้ มันน้อย
มันใหญ่โพด
เออ เดี๋ยวนึ่งข้าวปะแล้วก็ เจ้าหน้าที่สวยก็ สิเจ้าเฮ็ดหยังมื้อนี้
ตามหน้าเข้ามา
เจ้าหน้าเมื่อเอาอันนั้นก่อนบ่เมื่อบ้านก่อนบ่
ไง
เอาอุปกรณ์ไปสาก เอาหัวสวมเอาหัวสวม หัววิด
จะต้องลงไปเอาแห่เอาทรายอีก สีแห่ลายอยู่แล้ว แห่
แห่ง่ายอยู่เนาะ
อืม
บ่มันหลายอยู่ ใส่ดิ
ใช่ก็ลาย
อันตรายประมาณ
อย่างเอาอย่าง
อย่างละสองโหลดพอบ่
อย่างละรถก็พอแล้ว
เอามาเฮ็ดนี่นำได้
ไม่นะ
เฮ็ดบ่อนอันที่บ่อนอาบน้ำนี่บ่อนน้ำ
สอบหนึ่งก็ สองสามสี่คันรถนะสี่คันรถเข็น
ว่าสิเทห้องน้ำสิเฮ็ดสิเฮ็ดห้องน้ำพี่น้องสิเฮ็ดอันซื้อหัวหัววิดหัวห้องน้ำมาใส่ มันมีคุ้มอยู่ในหั้นลานอันขุดไว้ตั้งแต่สองสามปีก่อน พอได้พอได้ถ่ายหั้นนะพอเอาไว้ถ่าย ถ่าย ถ่ายหนักว่าซั่นซะถ่ายเบาก็ยังว่าไปเดฟทางใดก็ได้ ป่า ถ่ายหนักเนี่ยบ่อยากถ่ายสะสายก็เลยว่าต้องถ่ายอยู่ ก็เลยสิซื้อหัวส้วมพี่น้อง มาใส่เนาะ หมู่คู่ก็ว่าสิมาเล่นน้ำอยู่ ก็เลยว่าเวลาหมู่มาจั่งสะดวกแหน่ มีห้องน้ำให้ขี้ เสี่ยวก้อยเพิ่นว่าสิมา ท่าเบิ่ง อาทิตย์นี้อาทิตย์หน้านี่แหละพี่น้องเพิ่นว่าสิมาเล่นน้ำเนาะ มาหาเลาะใส่เบ็ดกบพุ่นน่ะเพิ่นอยากใส่เบ็ดกบ อยากอ่านอน ป่านอนภูนอนผาหากินหาอยากพุ่นน่ะเนาะ เดี๋ยวสิพาเพิ่นลุยพี่น้องสิเป็นจั่งใดเนาะ นี่แหละคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเนาะ ก็ พาพี่น้อง ยามเบ็ดกบยามเช้า จนแดดออก <laughs> ตื่น พี่แดดซื้อป้ายใหม่ตัวพี่ ก็ยังบอกแล้วกบหน่อยคันกบใหญ่เขาก็ลักคือว่าแหละเขาเที่ยวไปเที่ยวมาอันนี้กบหน่อยเขาบ่ลัก ได้รวมๆกันกับแปดโต้เนาะรวมทั้งเมื่อคืนนี้โอ้ได้ได้ซองป่นแล้วได้พี่น้อง แปดโต้ ซองเถื่อป่นนะกินกับอัน มักลิ้นใหม่มักลิ้นผานี่พี่น้องนี่ ปู กกตะพุ่นหมู่บ่เอานะมันสูงบ่ แก่บ่เบิด สี่ห้าหมาก แล้วก็เออหั่นเด้กกตัวนั้นก็ซองหมาก ก็พอกิน แถวนี้แป้นหมูมาคอ กินเองกันเดี๋ยวโดนกินเทื่อนึง ส่วนหลายหมูมาคอหมูมาคอก็เทื่อละสองสามหมาก ครับมาขอหลายคนช่วง Khamseng อยู่เขาก็มาขอได้เลยได้เลย ยังบ่ทันตื่น เอาแหละพี่น้องเจอกันคลิปหน้าพี่หน้าเนาะคลิปนี้ก็สิจบไปเพียงเท่านี้พี่น้อง เจอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบายพี่น้องบ๊ายบายสบายดีเด้อ มันก็โพดก็ใหญ่เบิดแล้ว เป็นป่าไปแล้วพู ทั้งผีก็เต็ม ดอกนำเลยออกหมากนำเลย ทั้งพุ่นก็หลายเติบเลยทั้งหมด ข้างกกใหม่ตัวนี้ไป